เจ้าตัวนี้มีชื่อว่า GEF นะครับ GEF GEF ย่อมาจาก Giant Evil Face และเกมนี้มีชื่อว่า GEF นี่คือบ้านใคร ในบ้านหลังนี้ไม่มี GEF บนโต๊ะมีไม้เบสบอลอยู่อู้บ้านหลังนู้น นั่นใช่หรือเปล่า GEF เดี๋ยวนะ GEF อ๋อ อ่ะหน้าเบี้ยวด้วย GEF ไม่อย่าไม่อยู่กับเรา โอ้โห และ map นี้คือ map GEF คำถามคือ เราต้องทำอะไร มีชีวิตรอดเหรอ หรือว่ายังไง มีค้อนอยู่ตรงนี้ด้วย บ้านใครก็ไม่รู้ อยู่แถวนี้เต็มไปหมด บ้านหลังนี้มีกั้นเอาไว้ เข้าไปดูหน่อย ประตูปิด ทำไมประตูปิดล่ะ ฮัลโหล มีใครอยู่ข้างในไหมเนี่ย เพื่อนเปิดประตูหน่อยเพื่อน <laughs> อ๋อเข้าทางนี้ได้ <laughs> ทำไมเพื่อนดุจัง <laughs> เพื่อนปิดไม่ให้ใครเข้า ทำไมเพื่อนต้องปิดด้วยล่ะเพื่อน หลบจาก GEF ใช่ไหม เราขออยู่ด้วยได้ไหม ถึงว่าแล้วทำไมประตูเปิดไม่ได้ ปิดซะแน่นเลย เพื่อนแล้วเพื่อนอยู่อย่างนี้เพื่อนจะกินอะไรล่ะเพื่อน อ๋อมีอาหารอยู่ นี่คือช็อกโกแลตใช่ไหมอ๋อตอนกลางคืน GEF จะมา เพื่อน เพื่อนเพื่อนมีปืนด้วย มันน่ากลัวเอาเพื่อนกินเพื่อนเพื่อนเพื่อนกินเพื่อนกิน เพื่อนกินเพื่อนกิน โอ้โห มีเปิดหน้าต่างเพื่อออกไปสู้ แล้วก็ปิดต่อ ให้แฉลงเรา เอาไว้สู้ใช่ไหมเฮ้ย <laughs> หน้าต่างออกได้เพื่อน <laughs> หน้าต่างออกได้เพื่อน อ๋อ นี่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 โอ้ยมันพังไม้ได้ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง คือตอนกลางคืน GEF จะดุใช่ไหม ตอนเช้าไม่ดุ ไงเพื่อน ยังไง ไปด้วย เพื่อนไปไหนไปด้วย ไฟฉาย เรามี เปิดเลย ลุยเลยเพื่อน ลุยเลย ลุยเลย บวก บวก ลุยเลย นี่ นี่ โอ้โห GEF ทำไม GEF โหดอย่างนี้ เอาละบ้านหลังนี้ มีคนอยู่ไหม ปิดหน้าต่างเรียบร้อย ประตูไม่ได้ปิด ปิดหน้าต่างเรียบร้อยหมดเลยฮะ บ้านหลังนี้ อ๋อ หลังเดิมที่เราอยู่ เอานี่ไง เฮ้ย โอ้ ตกใจหมด โอ้โห เจ้า GEF นี่แน่ โอ้ อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ นี่ อย่ามาตามหลอกหลอนเลย โรงพยาบาล เอาตึก respawn ใหม่ด้วย โรงพยาบาล โรงพยาบาล โอ้โห เต็มไปหมดเลยฮะข้างใน มีกี่ตัวเนี่ย GEF <laughs> มองหน้าได้น่ากลัวมากตัว GEF ข้างในมีอะไรให้เก็บไหมเฮ้ยบนโต๊ะคืออะไรเนี่ย วอกกี้เอ้ย นั่นแหละ มาสิ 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 มาสิเจ้า GEF กินก่อน กินก่อน ฮิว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  นี่คืออะไรวอกกี้ทอกกี้ โอ้ยคุยกับใครอ่ะ อ๋อ อ๋อ เป็นเครื่องบอก อ๋อ มีของอยู่ตรงไหน อ๋อ ดีมาก ไว้เก็บของได้ โอเค ไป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  บอกตำแหน่งของฮะ เอาละก่อนที่จะดึก ก่อนที่จะมืดกว่านี้ รีบหาที่อยู่ก่อน warehouse โอเคครับ ดีเลย มีของกินไหมข้างใน น่าจะมี โอ้โห มืดแล้ว ข้างในทางเข้าอยู่ไหนอะ ทางเข้าอยู่ไหน เปิดไฟฉายก่อน ประตูอยู่ไหนเนี่ย ประตู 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 ประตูไม่มี ทางเข้าอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ไม่มีทางเข้าอ่ะ What Warehouse ทำไมไม่มีทางเข้า ปีนแน่เลยฮะ น่าจะต้องปีนต้นไม้ใช่ไหม ปีนไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โหโอ้โหถึงว่าเหรอทำไมต้องมีบ้านอยู่ เออโอเค โอเค ผมขึ้นมาข้างบน ผมขึ้นมาข้างบน กินก่อน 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 หิวก่อน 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 โอ้โห ยังตามมาอีก โอ้โห โอ้ไม่ ทางเข้าอยู่ไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย เรากลายเป็น GEF ได้ด้วย 400 Robux ในเมื่อสู้ไม่ได้ เราก็เข้าร่วมซะ <laughs> ผมกลายเป็น GEF GEF นั้นต้องกินมนุษย์เป็นอาหารใช่ไหมพวกเรา เราออกไปตามหามนุษย์เถอะ <laughs> เฮ้ย มันเคลื่อนที่ลำบากฮะ มันแบบลื่นๆนะครับ มันค่อนข้างลื่นๆ ในนี้มีไหม ในนี้ไม่มี เราฟังเสียงเอา เสียงของมนุษย์ เสียงลมหายใจมนุษย์ รสชาติที่เราจะลิ้มลอง กลิ่นความกลัวของมนุษย์ เราได้ยินเสียงอยู่แถวนี้ เสียงหัวใจเต้นเร็ว บ้านหลังนี้หรือเปล่า บ้านหลังนี้ใช่ไหม สวัสดีนี่คือ GEF เอง GEF มาหาทุกคนแล้ว ไม่อยู่แฮะ สวัสดีมนุษย์ สวัสดีเพื่อน GEF เพื่อนเจอมนุษย์ไหม เราไม่เห็นมนุษย์เลย <laughs> ไม้หลุดไปแล้ว เข้าบ้านไม่ได้ <laughs> มีทางเข้าอื่นไหมเนี่ย โอ้โอ้หัวโคก ดูซ้ายดูขวา มองไม่เห็นมนุษย์สักคนหนึ่ง หายไปไหนหมด พอตอนเป็นมนุษย์แล้วเพื่อนเพียบ พอตอนเป็น GEF แล้วเพื่อนไม่มี เพื่อนที่เป็นมนุษย์ที่เคยเป็นมนุษย์ด้วยกันอยู่ไหนหมด ในโรงพยาบาลบ้านเก่าของเรา ก็ไม่มีใคร warehouse where ประตู อ๋อ แสดงว่าตึกแบบนี้คือไม่มีทางเข้าใช่ไหม เป็นตึกเปล่าๆอ๋อนี่ไงเจอแล้ว อ้าวเพื่อน เอ๊ะ แต่รู้สึกว่าคนนี้เขาจะมีลูกซองหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ยแต่เลือดเขาจะหมดแล้ว <laughs> เราเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะ แต่ตอนนี้นายคืออาหารของเรา เพราะว่าเราคือ GEF โอ้โหตรงนู้นเพียบเลย เฮ้ย อย่าไปที่นู้น อย่าไปตรงนู้น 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 <laughs> กินเรียบร้อย สวัสดี GEF นายไม่ทันเราหรอก เรากินก่อน <laughs> แต่ตรงนู้นอยู่กันเยอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 ตรงนั้นอยู่กันเยอะ เฮ้ยทำไมกัดไม่โดน ทำไมกัดไม่โดน มันบังคับยากมากเลยนะ GEF ไม่ค่อยไปตามที่เราอยากให้ไป อ๋อ อีกนิดนึง อีกนิดนึงอ้าว นายอยู่ผิดเกมหรือเปล่า โอ้โห สุคุนะตื่นหรือยัง เรียบร้อยถึงแม้ว่าหน้าผมจะเบี้ยวก็ตามแต่ไม่เป็นไร ผมได้กินเรียบร้อย ผมสามารถฮิวได้หรือเปล่า <laughs> ปิดหน้าต่างเหรอ ปิดหน้าต่างเหรอ แงะให้หมดหน้าต่าง กระเป๋าพยาบาล ฮิวตัวเองได้ไหม ฮิวไม่ได้อะ โธ่เกิดเป็น GEF ลำบากเหลือเกิน เฮ้ยนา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 ยช่วยตีเราหน่อย นาย ช่วยตีเราหน่อย ตีหน่อยเออนั่นแหละขอบคุณมาก พระอาทิตย์ตกดินแล้ว ได้เวลาของ GEF ตอนกลางคืนนี่แหละเป็นเวลาออกหาอาหารของพวกเรา เหล่ามนุษย์ที่ไม่ทันระมัดระวังตัว ต้องเจอเราจัดการ <laughs> ผมเห็นมนุษย์กำลังรวมตัวกันอยู่ในบ้านหลังนู้นเปิดไฟกันอย่างสว่าง อย่างไม่กลัวอะไร เฮ้ยเหล่า GEF ออกมาเร็วไปด้วยกัน เดี๋ยวลบโอ้โหยิงโดนอีก โหดจริงโหดจริง กระสุนนายมีเท่าไหร่ นายมีกระสุนเท่าไหร่ ปืน shotgun อีกแล้วกระสุนเยอะจริงเลยเฮ้ยบ้านนี้ พังบ้าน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 เลยพวกเราพังบ้านมนุษย์เลย โอ้เนี่ยแค่ไม้ตีก็แบบแทบไม่รอดแล้วเนี่ยกว่าจะได้กัด ประตูเปิดอยู่แต่เข้าไม่ได้ประตูใหญ่เกิน นั่นแหละนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละพวกเราช่วยกันไม้เริ่มพังแล้วไม้เริ่มพังแล้วตรงนี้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  กินเลยกัดเลยกัดเลย <laughs> ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วพวกเราเข้ามาในบ้านเรา อ๋อ โอ้โหปืนอีกแล้ว อีกทีนึงอีกทีนึง กัดให้กัด กัดอีกทีเดียวโอ้โห สู้ยากสู้เย็นจริงๆเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้จะเปิดแล้วตรงนี้จะเปิดแล้วมนุษย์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 กัดกัดกัดเนี่ยกัดไม่ได้เลยกัดแล้วแบบเด้งไปไหนก็ไม่รู้ กัดให้มันโดนกัดให้มันโดนอีกทีนึงอีกทีนึง อีกทีนึง ติดอะไรก็ไม่รู้ออกไม่ได้ ออกไม่ได้เฮ้ย เพื่อนช่วยหน่อยแล้วเพื่อน เพื่อนช่วยหน่อยแล้ว เพื่อนช่วยด้วย นั่นแหละเพื่อน ช่วยเราหน่อย ขอบคุณมาก โอเคครับนี่คือ GEF นะฮะ ปวดหัวมากกับการเป็น GEF เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเอ้ยกระสุน เนี่ยพอเป็น GEF แหนไล่เก่งจริง